และแฮม ฉ่ำๆชิ้นเบ้อเร่อเลยจะเข้าปากไงเนี่ย ลาเต้เย็น ซื้อนี่เลย ทิมเบอริงนะครับแซนด์วิช นะครับครีมฮอน ไส้ทะลักเลย กับร้าน Bellinee's นะครับ นี่ มีไข่มีแฮมนะครับ ทิมเบอริงตัวนี้น่ากินมากๆบลูเบอรี่ก็ใช่ย่อย 2 ชิ้น 99 เท่านั้น กินกัน ฝนตกแวะ Bellinee's นะครับ นี่ ริมทาง